ชนะ
ครับ
แต่ทางฝ่ายนี้นะครับฝ่ายที่จะอุทธรณ์เนี่ยคุณคิดว่าจะชนะมีวิธีไหนครับ
ก็ต้องมีครับในเมื่อศาลชั้นต้น
ครับผม
ตัดสินด้วยหลักนิติวิทยาศาสตร์
ทางนี้เขาตัดสินแล้ว
ทีนี้ผมในชั้นอุทธรณ์
ครับผม
ผมก็ต้องใช้หลักนิติไสยศาสตร์
เฮ้ยมันคืออะไรครับไสยศาสตร์
เอาด้วยการเชิญ อาจารย์คงมาเข้าร่างของผมเนี่ย
นี่คุณเป็นร่างทรงเหรอครับเนี่ย
เป็นร่างทรงด้วย
โอ
โอ้จะช่วยผมด้วยหลักนิติไสยศาสตร์
้
ไสยศาสตร์เพราะว่า
เดี๋ยว แล้วมึงเอาเอกสารมาทำไมเป็นหอบเนี่ย
ก็เอาไว้ช่วยเป็นเอกสารประกอบ
อ๋อประกอบแต่สำนวนไป
ประกอบเป็นสำนวน
เป็นใช่แล้ว
อ๋อ
นี่เก็บไว้นี่ก่อนเดี๋ยวจะเรียกอาจารย์คงมา อยู่ที่ร่างผมต้องทำพิธีก่อน
ครับผมต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยเหรอฮะ
เอาเปลี่ยนนี่ก็ต้อง
อ๋อโอเคครับ
อาจารย์คงจะมาแต่งตัวอย่างนี้ได้ยังไง
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้เราจะให้นะครับมาท่านทนายสังของเรานะครับเปลี่ยนชุดเป็นของอาจารย์คงนะครับแล้วก็
ครับ ครับครับครับ
ผมเคยเป็นร่างด้วย
เอาวิญญาณอาจารย์คงวิญญาณอาจารย์คงเนี่ย
ครับ
จะเป็นร่างด้วย
มาลงนะครับและเราสอบถามได้เลยจะได้รู้ความจริงกันอย่างแน่นอน
จริงๆแล้วเนี่ย
สบายสบายสบาย
ได้เลยคุณเชื่อไหมฮะอาจารย์คงเขาจะมาวันนี้เชื่อไหม เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหมฮะ เชื่ออ๋อครับผมเดี๋ยววันนี้
จริงๆแล้วผมอยากจะรู้อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วไอ้นิติไสยศาสตร์มันใช้บนศาลไม่ได้หรอกครับ
แต่เขาจะทดสอบในรายการเราไงฮะ
ก็แล้วแต
ครั่บ
คนเชื่อความเชื่อส่วนบุคคล
คุณทนายครับคุณต้องให้โอกาสฝ่ายตรงข้ามสิครับยังไงเขาก็ต้องหาหลักฐานจะด้วยอะไรก็แต่มันก็เป็นหลักฐาน
ผมก็ไม่ได้ว่าครู
เดี๋ยว มึงเป็นใครมานั่งตรงนี้เนี่ย
ด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์
ใช่
ชื่ออะไรฮะ
ด็อกเตอร์
ชื่อ
นบอะไร
ด็อกเตอร์ใหม่
ไม่ยกมือไหว้เรียกเทวดาฟ้าดินอะไรเลยฮะ
อ๋อไม่ไหว้อาจารย์คงเขาจะไปไหว้ใครหรอก
แล้วท่านผู้ชมครับเราจะมาดูซิว่าอาจารย์คงลงร่างของทนายสังแล้วจะเกิดอะไรขึ้น สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
ยังครูซ้อม
อ้าว
ยังไม่เข้ายัง
แล้วจะหัวเราะทำไมหัวเราะทำไมฮะ
อย่างนี้ได้ อย่างนี้ได้ใช่ไหม
เราได้อย่างนี้เหมือนนะเหมือนอาจารย์เลยแล้วถ้าลงแล้วจะรู้ได้ไงว่าลงแล้วฮะ
ได้นะ
ลงเนี่ยไม่ยากอ่ะเวลาลงเนี่ยมันจะง่วงจะหลับ2 วัน 3 วันเลย
มาเข้าแล้วเข้าแล้ว เป่าปากแล้ว
ใช่อาจารย์คงไหมครับเนี่ย
มึงนึกว่าลุงโทนี่ไง
อันนั้นเขาจะผมงอกครับไม่ใช่
โอ้ยหน้าหลี
ไม่ได้มาขายบุหรี่มวนเอง
ใช่อาจารย์จริงไหมเนี่ยอาจารย์
ใช่แล้ว
โอ้ยอาจารย์หวัดดีจ้า
หวัดดีหวัดดี
โอ้ยสุดยอดเลยวันนี้ช่วยครูให้ได้นะ
โอ้ยไม่ต้องห่วง
แต่ร่างทรงอาจารย์ในสังเกตได้ง่ายครับท่านผู้ชมครับคือถ้าหากว่าร่างทรงมาลงที่ตัวเนี่ยจะไม่รู้สึกอะไรทั้งสิ้น
จ้า
จริงเหรอฮะ
จริงครับเพราะว่าวิญญาณออกจากร่างไปแล้ว
มันจะไม่รู้สึกยังไงครับ
ไม่รู้สึกครับจะทำอะไรเขาก็ได้เขาไม่รู้สึกนะฮะ ไม่เจ็บมาทั้งสิ้นเลยฮะ
ลากออกไปนั่งกลางถนนรถชน
ไปการรถชนตายทันทีเลยเพราะว่าร่างเขาไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรลองดูเนี่ย อาจารย์ไม่รู้เรื่อง เฮ้ย
และ
อาจารย์
เฮ้ย นัดกันไว้2 ทีไม่ใช่เหรอ ชักเริ่มแรงนะชักเริ่มแรงนะ
แสดงว่าอาจารย์คงเข้าแล้วแน่เนี่ยหัวแดงไปหมดแล้วนะ
หัวแดงอาจารย์คงเข้าเหรอครับ
ใช่แล้ว อาจารย์คงเข้าที่ไหนเลือดกูออก
ท่านจะได้รับความสนุกสนานแบบนี้ทางช่อง Rightcomedy ของเราเท่านั้นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกด Subscribe ท่านจะได้ชมคลิปใหม่ๆของเราตลอดเวลานะครับ อย่าลืมนะครับ กดเลยครับ กดเลย กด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 เลยครับ อย่างนั้นแหละครับ กดเลยครับ